ขึ้นแท่นแลนด์มาร์คจุดที่มาบางแสนและห้ามพลาด นั่นก็คือตลาดปลาญี่ปุ่นบางแสน save และ tag คนที่อยากให้พามาเลี้ยงที่นี่ไว้ก่อนได้เลย เพราะวันนี้เราจะพาไปตะลุยกินให้แบบสะใจจนกระเพาะอาหารต้องสั่นสะเทือน สายขนมกด repost ได้นะ เพราะว่า part นี้เราจะรวมของกินที่เป็นขนมร้านเด็ดๆไว้ เริ่มแรกเราก็พุ่งมุ่งหน้ามาที่ร้านนี้กันก่อนเลย Straw Factory เพราะว่าเขามีสตรอเบอรี่ราดซอสช็อกโกแลตฉ่ำๆกับไอศกรีมโมจิ มันเป็นขนมที่น่ารักแล้วก็น่ากินมากเขาจะ top ไอศครีมมาบนสตรอเบอรี่แบบนี้สามารถเลือกรสไอติมได้ด้วยนะและแป้งโมจิมีความนุ่มหนุบหนับในส่วนของสตรอเบอรี่ราดช็อกโกแลต สตรอเบอรี่สดฉ่ำซอสช็อกโกแลตเข้มข้น อีกร้านหนึ่งที่เรียกได้ว่าขึ้นชื่อก็จะเป็นน้ำแตงโมปั่นร้านนี้ ล่าสุดเขาเอาแตงโมปั่นกับน้ำผึ้ง น้ำผึ้งคือน้ำผึ้งจริงๆอ่ะใส่ไปแบบท่วมท้น นอกจากแตงโมเขาก็มีเมลอน อีเมลอนเมลอนเลย จะใส่น้ำผึ้งหรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ที่เราชอบที่สุดของร้านนี้ก็คือแตงโมสีส้มปั่นมันหวานหอมแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร สดชื่นจริงมาตลาดปลาบางแสนทีไรไม่เคยพลาดค่ะชื่อร้านว่าอิจิโกะแตงโมพรีเมียมร้านต่อไปจะเป็นขนมไข่ที่ชื่อร้านว่ากินคิกาฉันขำมามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แปลกใหม่ที่สุดในชีวิต คือเขาจะเป็นขนมรูปอุนจิน่ารักน่ารักไส้อะเป็นไส้ที่เราชอบทั้งนั้นเลย แล้วก็มีความแปลกใหม่ไม่เหมือนใครจริงๆ เราก็สั่งมาหลายไส้เลยแต่ที่ถูกใจที่สุดคือชีสยืดมาก มีเป็นไส้มัทฉะถั่วแดงสตรอเบอรี่ครีมชีสแล้วก็อีกเยอะแยะต่างๆนานา อร่อยนะแป้งเขาดีมีความหอมๆร้านเนี้ยเขาจะขายขนมเหมือนที่มาจากฝรั่งเศสอะชื่ออะไรนะ mille-feuille หรอที่คนใน MasterChef เขาชอบทำกัน นั่นแหละอะไรเฟยๆอะใครรู้มาบอกหน่อยนะว่าชื่ออะไร ไม่เคยกินเลยอะขอลองกินหน่อยเถอะดูในทีวีมานาน เราสั่งมา สองอันค่ะเป็นช็อกโกแลตบราวนี่กับคัสตาร์ดครีมสตรอเบอรี่เขาก็จะบีบแป้งบีบไส้กันสดๆวนกันไปหน้าร้านมันอันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเท่าฝ่ามือของเราที่กางนิ้วออกไปไส้เขาจะซ่อนอยู่ตรงกลางแบบนี้แล้วก็เอาแผ่นแป้งมาประกบกันโอ้แป้งอะเหมือนครัวซองที่กรอบๆแต่ว่าแบนอร่อยดีทุกคนชื่อร้านว่ามิวิวต่อไปจะเป็นร้าน At Home คือเขาจะขายเป็นชิฟฟ่อนมะพร้าวลาวาร้านนี้เราซื้อไปฝากใครถูกใจทุกคน ตัวที่เป็นมะพร้าวลาวาเนี่ยก็จะมีฝอยทองใบเตยแล้วก็ original ดีแป้งเขานุ่มมากไส้มะพร้าวด้านในก็รสอันเนี้ยตรงกลางเขาจะเป็นครีม ด้านบนแปะมาด้วยสตรอเบอรี่แล้วก็มีสิ่งนี้ด้วยชูครีมหรือว่าเอแคร์แล้วแต่ใครจะเรียกแต่ร้านนี้เขาเขียนไว้ว่าน้องคือชูครีม มีทั้งไส้คัสตาร์ดแล้วก็มะพร้าวที่สุดของตลาดปลาที่เขาว่ากันว่าต้องเดินถือกันทุกบ้านชานมไข่มุกวิปครีมสูงบีบแก้วใส่วิปครีมจนสูง จนตึกมหานครอ้อนวอนว่าสูงน้อยกว่านี้หน่อยนะป้ามันจะเท่าฉันแล้ว ตัวน้ำอะเราสั่งมาเป็นโกโก้กับชาไทยวิปครีมมีความนัวนัวๆตัวน้ำอร่อยแต่กินคนเดียวไม่หมดอะต้องแบ่งกับเพื่อน แล้วร้านเดียวกันนั้นเขาก็ขายเป็นราเมงด้วย เราก็สั่งมาเลยค่ะฟิวชั่นญี่ปุ่นบวกกับจีนราเมงหม่าล่าเส้นดีมีความเหนียวนุ่มเขาชื่อร้านว่าคาเนะโมจิร้านนี้เขาตกแต่งน่ารักมากเป็น feel สวนแอปเปิลชื่อร้านว่าลิงโกะเขาจะขายเป็น apple candy น้องจะมีความคล้ายๆถังหูลู่เลยแต่เปลี่ยนจากสตรอเบอรี่เป็นแอปเปิลทั้งลูกอันนี้เราซื้อมาสองรสนะคะ จะมีเป็นรส original ที่เคลือบน้ำตาลสีแดง แล้วก็คาราเมลเหมือนกินผลไม้กับขนมหวานพร้อมกัน แต่ที่ love สุดๆเลยจะเป็นแอปเปิล slushy ของร้านเขาสดชื่นมากเปรี้ยวๆหวานๆเห็นวุ้นสีๆแบบนี้อาจจะคิดว่าเด็กๆ น่าจะชอบกิน แต่ไม่นะผู้ใหญ่กินก็รู้สึกอร่อยเหมือนกัน ถ้าซื้อครบสามไม้เขาจะให้ขนมเปาะแปะมาโรยกินคู่กันด้วย บอกเลยซื้อกินตอนอากาศร้อนๆจะสดชื่นมาก ชื่อร้านว่า Bubble Jelly มหากาพย์การหาของกินที่ตลาดปลาบางแสนยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นี่แค่ของหวานเองยังไม่ได้กินของคาวเลย ยังมีร้านอีกตั้งเพียบงั้นร้านอาหารร้านของคาวเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน กดติดตามกดไลค์กด save กดแชร์ repost เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วไปกินกันได้เลย